ปล่อยมุกให้เต็มนะเว้ยคนจะได้ดูเยอะ
โอเคมาอัดละตอนนี้ก็อยู่กับเกม Payday 2 นะ กับท่านเน็ตเน็ตเน็ตคงโงะเออช่างแม่งฮะ
ๆไหว้พระครับไหว้พระ
ไหว้พระ
ถุย
ไหว้เดี๋ยวไหว้ไหว้ไหว้เดี๋ยวไหว้เดี๋ยว
เอาอะไรไปวัด
เอา อะไรไปวัดเหรอ พระมังเอามังไปมัง
เฮ้ยเดี๋ยวเสียงอะไรวะ เสียงเพลงวะ
เออ
ไม่มีเพลงแน่เหรอ
แกเนี่ยในเนี่ยในร้านเนี่ย
เคสเจอรถว่ะ
ทำไมวะ
ซื้อไอ้สัตว์
ไอสัตว์เออมึงเอาตังมาเอาตังมา คามีดอะคามีดอะ
เดี๋ยวกูไปเล่นตรงงู้นก่อนนะ
ไปมึงกินหญ้าเลยนะ <laughs> มึงกินหญ้าเลยไปว่าอย่าเพิ่งเล่นอันนี้
ไอ้สัตว์กินข้าวแทนหญ้า
สวัสดีพวก คนเฝ้าร้าน
เคสใครจะเปิดเฮ้ยอย่าเพิ่งเปิดเด้อ
เอา โอเคเตรียมนะเตรียม
เฮ้ยลืมใส่กรอบมาวะดูดิกรอบใหญ่อะ
เอาอะไรช่างมันอะไรเตรียมยังเอายัง
ยังอย่าเพิ่งดูก่อนว่ามีตรงไหนปล้นมั่ง
ประตูอะไรอยู่ตรงไหนวะ ไอ้เหี้ย
ใครวะ โอ้ โอ้โอ้เคสดู
เอายัง อะไรวะ
โอ้ โอ้
มึงถ้ามึงจะหื่นนะมึงไปหื่นด้านล่างกันเลย
โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวไปเต้นกันแป๊บนึงเต้น
มึงจะดิสโก้กูเหรอ
ถุย เราลงไงวะ
ก็เดินลงไปดิ เดินลงเนี่ย
เฮ้ยเต้นกัน
มึงจะเต้นไง
เต้นไงวะ
โอ้ยมึงวิ่งโคตรเร็วเลยเน็ต กูว่ามึงบุกเลยดีกว่าไหมลุยเลยไหม
เฮ้ยไปแบบ stealth ดิมาตามมา
โอเค
หลังร้าน
ไปได้เหรอไม่มีด่านนี้ไม่มีหลังร้าน
ไปไหนดีวะ stealth เฮ้ยเคสอยู่ไหนเนี่ย
อยู่หลังมึงเนี่ยโอเค
เตรียมนะเตรียมนะ
โอเคเฮ้ย
เตรียมไปเลยเฮ้ยเบาๆด้วยห้ามยิงปืน
ปืนกูไม่ใช่ปืนเก็บเสียงลืมบอก
ค่อยๆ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 
มันเป็นยูซี่อ่ะ เอ้ามันรู้แล้ว มันรู้แล้ว
ใครรู้ ใคร
คนด้านล่างระวังคนด้านล่างได้ เฮ้ยมอบ มอบดิ เฮ้ยเริ่มสงสัยกันแล้ว เน็ตบุกเลยไหม มันเริ่มมัน
เอาเลย
โอเคเฮ้ยหยุดการปล้น มอบ
เฮียยิงคนตาย
เฮ้ยมีคนโทรศัพท์ไอ้เหี้ย ไปดิวิ่งไปหาดิใครวิ่งใครโทรศัพท์เมื่อกี้เอาปะไม่ใช่ทางนี้
เฮียละแม่งมาละ
ไม่เป็นไรเราบุกเดี่ยวเดี่ยวได้เลย
ยิงเลยยิงเลยตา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 ย
มาไอ้อย่างนี้ทำอะไรไปมึงรู้ปะล่ะ
ไม่รู้
เอาให้ยิงเล่นๆนะ
มึงเลิกทำไมด่านนี้
มันให้เอา
ไม่เคยเล่น
เหมือนให้เอา safe อ่ะมันเหมือนให้เอา safe อ่ะ
เฮ้ยนักเลงเยอะว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวมันมีนักเลงด้วยอ่ะด่านเนี้ยไม่มีตำรวจอ่ะไม่มีรปภมีการ์ดทั้งนั้นเลย
แค่นั้น เดี๋ยวมันให้ทำแล้วเดี๋ยวขอดูก่อน ว่าทางไหนวะเดี๋ยวขอดูก่อน เน็ตอยู่ดีมันก็ค้างไป
Get down on the ground.
อ้าว ทันเน็ตหลุดไปแล้ว
Get down.
เวรกรรม เดี๋ยวรอเขาจอยมาใหม่ที่หลัง ผมไม่รู้จริงเล่นยังไงเดี๋ยว ปันหนึ่งอันหนึ่ง ตอนนี้ทำอะไรวะผมก็ไม่ค่อยรู้อะ <laughs> มาปนมั่วๆไป ตายหาหมดเลย กูไม่รู้กูตอนนี้กูช่วยเพื่อนกันแล้วครับตอนนี้ครับ กูไม่ค่อยทำอะไรด่านนี้ผมก็ไม่รู้หรอกผมเล่นไปงั้นแหละมั่วๆไป ทางนี้ปะวะ อ๋อนี่ไง ไข่ยากชิบหายเลย อ้าว ยิงตัวยิงตัว โอ้ยสัตว์ โดนมาจับ แล้ว
You're looking kinda.
Fuck นี่ยังเอ้ย
A security door? Damn. Well, one of the guards must have a key of his own.
เคติดนี่กันครับ เฮ้ยตำรวจหัวขวด ไม่ตาย เชี่ยแม่งแหลกหรือว่าอะไรวะไม่ตายเว้ย
People, that was well handled. They'll be back for more, so don't mess around.
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
Hostage rescue attempt underway.
ตายหาหมดละ อ้าวยิงเซเวเลียนเฉยเลย อันนี้ก็ยืนนิ่งอยู่ได้ ทางนี้ทางนี้ทางนี้ เดี๋ยวเครื่องเสียงแล้วโอ้ เดี๋ยวซ่อม ออกไปบูเลยไหมอย่างเงี้ย วิ่งมัววิ่งผ่าน <laughs> ฮ่า
Well, those are snipers.
ม็อบ เอ้ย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  อ้าล่วง โอ้ โอ้อะไรวะเนี่ยแฟลชแบงค์เหรอ โอ้ช่วยด้วยอ้า เชื่อแล้วกูตายหาแน่ ชิบหายแล้ว19 8ได้ไม่ ช่วยกูที ตายตายแอะ โถ่ ไม่รอดนะฮะ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็มาพบกับความเฟี้ยวแบบนี้ก็สวัสดีครับ